กรรมอะไรทำให้มีเสน่ห์ จากหนังสือดังตฤณวิสัชนา การที่คนเรามีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่ของบุคคลทั่วไป เป็นผลของกรรมอะไรบ้าง เหตุแห่งการเป็นผู้ทรงเสน่ห์นั้น ไม่ใช่ง่ายที่จะกล่าวถึงให้ครอบคลุม เพราะไม่ใช่แค่ทำดีแล้วจะมีเสน่ห์ เนื่องจากเสน่ห์มีหลายรูปแบบ และเสน่ห์แต่ละแบบ ก็ไม่ใช่จะใช้ได้ผลกับทุกคน คุณอาจประหลาดใจว่า ทำไมบางคนประพฤติตัวชั่วร้าย พูดจาเอาแต่ได้ ทว่ายังคงมีเสน่ห์ลึกลับ ทรงพลัง พอจะจับใจคนใกล้ชิด ให้ถวิลหาอาวรณ์ได้เกือบตลอดเวลา สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าแค่มองหาสูตรสร้างเสน่ห์ด้วยการแต่งตัวจัดทรงผม ปรับปรุงบุคลิกในอิริยาบถต่างๆ ตลอดจนกระทั่งฝึกพูดจาให้น่าพิศวาส คุณจะพบความจริงว่าสำหรับหลายๆคนแล้ว สูตรสร้างเสน่ห์ทั้งหลายอาจแค่ช่วยให้ดูดีขึ้น แต่มันไม่สามารถที่จะเปิดก๊อกเทพลังเสน่ห์ให้ไหลมาเทมาแต่อย่างใดไม่ แม้แต่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพระดับโลก ยังทราบว่าไม่มีสูตรสำเร็จครอบจักรวาล ที่ทำให้ทุกคนดูดีขึ้นมาทันตาเห็น เอาแค่ข้อจำกัดทางกายภาพ ที่แต่ละคนมีเด่นมีด้อยต่างกัน ก็ไม่ทราบจะหั่นหรือเฉือนกันท่าไหน ให้เท่าเทียมกันทั้งหมด ฉะนั้นตามแนวคิดเชิงพุทธที่นับว่าตรงเป้าที่สุดแล้วก็คือ กรรมอันใดส่งผลให้เกิดเสน่ห์ ก่อนอื่นต้องมองว่า เสน่ห์คือพลังอะไรอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คนอื่นหลงไหลหรือรักใคร่ อยู่ห่างแล้วก็เกิดความคิดถึง อยากเข้าพบ อยากเข้าใกล้ และประกายเสน่ห์อาจเปล่งออกมาจากรูปกายก็ได้ เปล่งออกมาจากวิธีพูดจาก็ได้ หรือเปล่งออกมาจากกระแสจิตเงียบๆก็ได้ นอกจากนั้น พลังเสน่ห์ยังมีอยู่3ชนิดหลักๆ คือพลังดึงดูด พลังประทับ และพลังชโลม เมื่อเราเข้าใจตามนี้แล้ว ก็จะเห็นกลไกและที่มาที่ไปของเสน่ห์แต่ละชนิดอย่างกระจ่าง เสน่ห์ทางกาย เป็นเสน่ห์ที่เน้นพลังฝ่ายดึงดูดมากกว่าอย่างอื่น เช่นเห็นแล้วดึงดูดให้อยากมองนานๆ ยากจะถอนสายตา หรือกระทั่งอยากถลาเข้าไปลองสัมผัสให้ได้เดี๋ยวนั้น เสน่ห์ทางกายปรากฏเด่นเห็นง่ายสุด จับต้องได้ง่ายสุด เพราะกายมนุษย์เปล่งประกายเสน่ห์ได้ ผ่านความสมส่วนแห่งรูปพรรณสันฐาน ตลอดจนความผ่องใส มีสง่าราศีแห่งผิวพรรณ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาหรือพิธีรีตองใดๆในการเปล่งประกายเสน่ห์ชนิดนี้ แค่ปรากฏตัวก็ใช้ได้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากมีความเปล่งปลั่งชนิดบาดตาได้ตั้งแต่แรกพบนั้น เป็นผลอันเกิดจากการให้ทาน ที่ประกอบด้วยความเลื่อมใสอย่างแรงกล้า ไม่มีความขัดข้องทางใจ โอกาสถวายทานแด่พระพุทธเจ้า หรืออริยสงฆ์สาวก แล้วรักษาความเลื่อมใสนั้นไว้ได้ตลอดชีวิต ก็จะมีความรุ่งเรืองปรากฏชัดทางผิวหนัง ตั้งแต่ชาติแห่งทานนั้น แล้วปรากฏชัดในท่าถัดมา ไม่ว่าจะเป็นเทพหรือมนุษย์ ความสมส่วนแห่งรูปพรรณสันฐาน จะเกิดจากความมีศีลสะอาดเป็นหลัก รายละเอียดและมิติของรูปร่างหน้าตาที่ล่อตาจนตะลึง กลิ่นกายที่น่าพิสมัย ตลอดจนความละเอียดน่าสัมผัส ของผิวหนังที่เหมาะกับเพศนั้น บันดาลขึ้นจากความสามารถในการงดเว้น ความประพฤติทางกายและวาจาอันสกปรกเน่าเหม็นจนเคยชิน แม้กระทั่งความคิดก็ไม่หลุดออกนอกกรอบของศีล พูดง่ายๆว่า เป็นผู้เคยมีศีลอันมั่นคงแข็งแรง จิตสะอาดสะอ้านจากมลทินยิ่ง จึงบันดาลให้เกิดผลงดงามไร้ที่ติ กระทบตาผู้คนแล้วชวนหลงไหลยิ่ง คนที่ไม่ค่อยทำบุญ กับบุคคลศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆมักมีอำนาจเสน่ห์ทางกายน้อย เนื่องจากโอกาสที่จิตจะเปล่งประกายความเลื่อมใสอย่างแรงกล้าขณะทำบุญนั้นยากนัก เสน่ห์ทางวาจา เป็นเสน่ห์ที่มีพลังฝ่ายประทับมากกว่าอย่างอื่น เช่นฟังใครพูดแล้วติดหูไม่รู้ลืม ราวกับพลังเสียงและสำเนียงบุกรุกเข้ามาฝังตัว และกรอกกลิ้งอยู่ในแก้วหูคนฟังได้ เสน่ห์ทางวาจาจะแผงฤทธิ์เต็มที่ ต่อเมื่อผู้พูดมีโอกาสฉายไม้เด็ดสักประโยคสองประโยค การโอภาปราศัยทักทายเพียงคำสองคำอาจจะยังผลไม่ได้นัก แต่หากได้ช่องสำแดงเดชเต็มกำลัง เสน่ห์ทางวาจา ก็อาจจะชวนให้หวนคิดถึงได้ ยิ่งกว่าเสน่ห์ทางกายมาก เนื่องจากความทรงจำเกี่ยวกับเสียงและถ้อยคำจะยืดยาวกว่าความทรงจำเกี่ยวกับรูปลักษณ์ เสน่ห์ทางวาจาที่หยิบยกมา เป็นตัวอย่างเห็นภาพง่ายที่สุด คงได้แก่วิธีรบเร้า หรือวิธีตื้อของแต่ละคน บางคนตื้อแล้วน่ารัก แต่หลายคนตื้อแล้วน่ารำคาญ ทั้งที่ก็เป็นการรบกวนผู้ฟังเหมือนกัน นี่ก็เพราะบางคนเท่านั้นที่มีพลังเสน่ห์ทางวาจา ในขณะที่คนส่วนใหญ่มักไม่มี เสน่ห์ทางวาจามีองค์ประกอบหลายส่วน ซึ่งแต่ละส่วนก็เกิดจากกรรมเกี่ยวกับวาจา ทั้งในอดีตและปัจจุบันรวมกันทั้งสิ้น องค์ประกอบหลักของเสน่ห์ทางวาจา จำแนกได้เป็น3ส่วนดังนี้ ข้อที่ 1 ความไพเราะของแก้วเสียง เกิดขึ้นจากความเป็นผู้มีวาจาสุจริต ทั้งพูดเรื่องจริงเท่าที่ควรพูด เลือกคำที่ฟังรื่นหูไม่หยาบคาย หาวิธีพูดประนีประนอมไม่เสียดสีใคร ตลอดจนครองสติในการพูดเพื่อประโยชน์ได้เสมอ องค์ประกอบหลักเหล่านี้จะปรุงแต่งแก้วเสียงให้ฟังดี ฟังเย็น และฟังมีพลังสะกด ถ้ายิ่งหมั่นสรรเสริญผู้ควรสรรเสริญ ตลอดจนเปล่งเสียงประกาศธรรมอันชอบโดยไม่เคอะเขิน ข้อที่ 2 ลูกเล่นในการจำนันจา เกิดขึ้นจากความเป็นผู้ใส่ใจเจรจาให้น่าเอ็นดู เป็นที่ถูกใจ ทำความบันเทิงสดใสแก่ผู้ฟัง ยกตัวอย่างเช่น พวกชอบเล่านิทานให้เด็กฟัง ด้วยความหวังว่าเด็กจะได้สนุกสนาน ได้ข้อคิด และได้มองโลกในแง่ดี มีความอบอุ่น กรรมอันเกิดจากการฝึกเล่านิทานจริงจัง จะบันดาลให้เกิดสัญชาตญาณในการมัดใจ ด้วยลีลาพูด คือรู้เองว่าด้วยลูกเล่นการออกเสียงสั้นยาว ลงเสียงหนักเบา ตลอดจนควบกล้ำอย่างไร ให้ฟังน่ารักน่าใคร่ ชัดถ้อยชัดคำ พวกนี้ถ้าทำงานภาคจะต้องประสบความสำเร็จง่ายมาก และอาจจะไม่ต้องร่ำเรียนที่ไหนก็เก่งได้ ยิ่งกว่ามืออาชีพที่คร่ำหวอดมานมนาน ข้อที่ 3 ความฉลาดเลือกคำ เกิดขึ้นจากความเป็นผู้คิดก่อนพูด ใช้สติในการง้างปากที่อ้ายาก ไม่ใช่ปล่อยให้อารมณ์บงการปากที่ไร้หูรูด ธรรมชาติของสตินั้น ยิ่งฝึกฝนให้เพิ่มมากขึ้นเท่าใด ปัญญาก็ยิ่งทวีขึ้นเท่านั้น คนที่ไม่ค่อยใส่ใจกับการพูดนั้น นอกจากจะขาดเสน่ห์ทางวาจาแล้ว ยังอาจก่อให้เกิดข้อน่ารังเกียจได้มากมาย เช่นคนพูดส่อเสียดและใส่ใครผู้อื่นบ่อยๆ มักมีกลิ่นปากเหม็นเน่า คนติดพูดคำหยาบคายกระโชกโฮกฮาก มักมีสำเนียงเสียงไม่รื่นหู ไม่ชวนฟังเป็นต้น เสน่ห์ทางกระแสจิต เป็นเสน่ห์ชนิดที่มีพลังชโลมได้มากกว่าอย่างอื่น เช่นแค่เราเข้าใกล้รัศมีใครบางคน เราก็จะรู้สึกเยือกเย็น หรือกระทั่งเกิดความเงียบสงัด ไร้ความคิดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตาม กระแสจิตของบางคนอาจเปี่ยมด้วยอิทธิพลแห่งพลังดึงดูด และพลังประทับได้ยิ่งกว่าเสน่ห์ทางกายกับวาจารวมกันเสียอีก หากคุณเคยมีประสบการณ์ผ่านพบใครบางคน ที่คุณอยู่ใกล้ๆแล้ว เกิดความอยากอยู่ใกล้ เมื่อห่างไปก็ถวิลถึง แม้รูปร่างหน้าตาของเขาไม่จัดว่าเลอเลิศ กับทั้งถ้อยทีเจรจาก็งั้นๆนั่นแหละครับตัวอย่างของคนมีเสน่ห์ทางกระแสจิตขั้นรุนแรง เสน่ห์ทางกระแสจิตนั้นเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ด้วยตา จับต้องไม่ได้ด้วยมือ ทว่าง่ายที่จะสัมผัสด้วยใจ แม้ว่าคุณพบเจอจังๆอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทว่าในเมื่อไม่เคยมีใครขอให้คุณอธิบาย คุณเลยไม่เคยฝึกจำแนกแยกแยะ ว่ากระแสจิตมีกี่ชนิด แต่ละชนิด มีพลังเสน่ห์จับใจได้แตกต่างกันสักแค่ไหน จิตมนุษย์ที่กระจายออกมาให้สัมผัสได้นั้น มีกระแสพลังจากแหล่งต่างๆได้หลากหลาย อาทิเช่น พลังความคิด พลังจากมหากุศลที่ประกอบแล้ว พลังความสว่างทางปัญญาที่รู้ชอบในธรรมะ พลังสุขภาพ พลังของหน้าที่ พลังอิทธิพลของหมู่คน พลังที่อยู่อาศัย พลังของพาหนะส่วนตัว พลังของอัญมณี พลังของสัตว์ที่ผูกพันเหนียวแน่น พลังไสยศาสตร์ ตลอดไปจนกระทั่งพลังของเทพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกันในทางใดทางหนึ่งโดยย่นย่อ กระแสจิตจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิด สายความคิดของมนุษย์ทั่วไป จะไม่ค่อยขาดสาย จึงปรุงแต่งให้จิตเป็นไปต่างๆนานาได้มากกว่าปัจจัยอื่น ขอยกเฉพาะวิธีคิดหลักๆที่ก่อรัศมีจิตอันเป็นเสน่ห์ดังนี้นะครับ 1. ความคิดเป็นเส้นตรงไม่หมกมุ่นวุ่นวน คือมีเป้าหมายปลายทางของความคิดชัดเจน มีลำดับ ที่จะไปให้ถึงจุดหมายอย่างแน่ชัด หากคุณมีความคิดเช่นนี้ จะก่อให้เกิดเสน่ห์ชนิดเปล่งพลังชโลมใจคนที่สัมผัส จะเกิดความรู้สึกราบรื่นไม่วกวน และอยู่ใกล้คุณนานๆอาจพลอยเกิดขึ้นความคิดเป็นระเบียบตามไปด้วย 2. ความคิดเบากริบและเงียบเชียบ คือคิดเท่าที่จำเป็น สามารถเว้นวรรคความคิด เพราะรู้จักเสพสุขกับสิ่งอื่น เช่นภาพแมกไม้เสียงน้ำตก หรือกระทั่งเฝ้าสังเกตลมหายใจตนเองเข้าออกอย่างเรียบง่าย หากคุณมีความคิดชนิดนี้ จะก่อให้เกิดเสน่ห์ชนิดเปล่งพลังชโลมใจ คนที่สัมผัส จะเกิดความรู้สึกผ่อนคลายไม่อึดอัด อยู่ใกล้คุณ อาจพลอยสงบผาสุกตามไปด้วยชั่วครู่ และหากคลุกคลีใกล้ชิดกับคุณนานพอ กลุ่มความคิดหนาแน่นของเขา อาจพลอยเบาบาง กลายเป็นคนไม่คิดมากตามคุณไปด้วยอย่างถาวร ข้อที่ 3 ความคิดมองโลกในแง่ดี คือมีมุมมองของความหวังด้านบวกเสมอ จึงเชี่ยวชาญในการสร้างทางออก ขณะที่คนทั้งโลกเชี่ยวชาญในการพาตัวไปสู่ทางตัน หากคุณมีความคิดชนิดนี้ จะก่อให้เกิดเสน่ห์ชนิดเปล่งพลังชโลมใจ คนที่สัมผัสจะเกิดความรู้สึกสว่างไสวไม่มืดมน และอยู่ใกล้คุณนานๆอาจพลอยเกิดแรงบันดาลใจ และความหวังใหม่ๆตามไปด้วย ข้อที่ 4 ความคิดเผื่อแผ่พร้อมจะเสียสละ คือมีความอยากให้มากกว่าอยากเอา สามารถเป็นผู้ริเริ่มในการให้ โดยไม่จำเป็นต้องคำนวณเสียก่อนว่า จะได้รับสิ่งใดเป็นผลตอบแทน หากคุณมีความคิดชนิดนี้ จะก่อให้เกิดเสน่ห์ ชนิดเปล่งพลังชโลมใจ คนที่สัมผัสจะเกิดความรู้สึกอบอุ่นใจ เห็นคุณเป็นที่พึ่ง ข้อที่ 5 ความมีใจเอ็นดูไม่คิดประทุษร้าย หรือไม่แม้แต่จะแอบด่าแอบสาปแช่งคน หรือสัตว์ที่ตนเกลียด แต่มีเหตุผลบอกตนเองเสมอว่า ทำไมจึงควรให้อภัย เห็นกระจ่างที่มาที่ไป อันน่าเห็นใจของคนแสนเลวสักคน หากคุณมีความคิดชนิดนี้ จะก่อให้เกิดเสน่ห์ ชนิดเปล่งพลังชโลมใจ คนที่สัมผัสจะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่หวาดระแวง และบังเกิดความปรารถนาดีต่อคุณ หากเกลียดหรือคิดทำร้ายคุณได้ แปลว่าต้องมีใจพาลสันดานหยาบเอาเรื่องทีเดียว ข้อที่ 6 ความคิดมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวไม่ท้อแท้ คือแม้พบอุปสรรคก็ไม่แสดงความอ่อนแอให้เห็น เพราะคิดหาทางรุกคืบไปข้างหน้า เข้าหาเส้นชัย หรือทางออกจากปัญหา ทำอะไรทำจริง พูดอะไรแล้วทำอย่างที่พูด ตั้งใจอะไรแล้วไม่ล้มเลิกง่ายๆ หากคุณมีความคิดชนิดนี้ จะก่อให้เกิดเสน่ห์ชนิดเปล่งพลังประทับใจ คนที่สัมผัส จะเกิดความรู้สึกถึงพละกำลัง ความเข้มแข็ง ไม่อ่อนแอ ความคมคาย ไม่ทื่อมะลื่อ เต็มไปด้วยความก้าวหน้า พัฒนาสู่ความสำเร็จลุล่วง ข้อที่ 7 ความคิดยับยั้งชั่งใจ คือแม้พบสิ่งยั่วยุให้ละโมบโลภมาก ก็ระงับความทะยานอยากเสียได้ หากเห็นว่าไม่ถูกไม่ชอบ หรือแม้พบสิ่งยั่วยุ ให้พยาบาทอาฆาตแค้น ก็ระงับความหุนหันพลันแล่น อยากโต้ตอบด้วยความรุนแรงเสียได้ หากคุณมีความคิดชนิดนี้ จะก่อให้เกิดเสน่ห์ชนิดเปล่งพลังประทับใจ คนที่สัมผัสจะเกิดความรู้สึกถึงขันติ ความอดทนทางใจ ข้อที่ 8 ความคิดไม่เข้าข้างตัวเอง คือไม่หลงตัว ไม่ปกป้องตัวเอง เป็นคนดีจริง ด้วยการรู้ตัวว่า ยังมีจุดบอดหรือข้อเสียอันใดอยู่บ้าง ไม่ใช่ดีจริงด้วยการประกาศว่า ข้าดีพร้อม ข้าทำอะไรไม่ผิดสักอย่าง ไม่คิดเข้าข้างตัวเอง แม้ผิดพลาดทำชั่วบ้าง ก็มีระดับมโนธรรมสูงพอจะสำนึกผิดได้ด้วยตนเอง หากคุณมีความคิดชนิดนี้ จะก่อให้เกิดเสน่ห์ชนิดเปล่งพลังประทับใจ คนที่สัมผัสจะเกิดความรู้สึกถึงสำนึกอันดีงามของมนุษย์ กระแสความสำนึกผิดและการรับผิดชอบอย่างอาจหาญ จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น กล้าที่จะสำนึกผิด แล้วก็ต้องไม่ขัดแย้งกับตนเอง ไม่ต้องเกลียดตนเอง ด้วยกำแพงปกป้องตนเองอันน่ารังเกียจ ข้อที่ 9 ความคิดที่รื่นรมย์เบาสมอง คือความสามารถมองแง่ร้ายให้กลายเป็นตลกได้ หากคุณมีความคิดชนิดนี้ จะก่อให้เกิดเสน่ห์ชนิดเปล่งพลังดึงดูดใจ คนที่สัมผัสจะเกิดความรู้สึกพร้อมจะมีอารมณ์ขัน นึกสนุก ไม่เครียด เต็มไปด้วยความรื่นเริงบันเทิงใจตามไปด้วย ข้อที่ 10 ความคิดแบบผู้ชนะ ที่มีน้ำใจนักกีฬา และความปราณี ไม่มีใครอยากยืนอยู่ข้างคนแพ้ ในขณะเดียวกัน ก็ไม่มีใครอยากอยู่ใต้อำนาจคนชนะที่เหลิงหลงและหมิ่นศักดิ์ศรีผู้อื่น ผู้ชนะอาจอยู่ในเกมกีฬา เกมธุรกิจ ตลอดจนกระทั่งเกมกิเลส คือถ้าเอาชนะกิเลสยากๆของตนเองได้ ก็จัดเป็นผู้ชนะได้เหมือนกัน และเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ด้วย หากคุณมีความคิดชนิดนี้ จะก่อให้เกิดเสน่ห์ชนิดเปล่งพลังดึงดูดใจ คนที่สัมผัส จะเกิดความรู้สึกหลงไหล มนต์เสน่ห์อันโดดเด่น จับตาจับใจได้ง่าย วิธีคิดแบบที่เป็นตรงกันข้ามกับที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดข้างต้น จะบั่นทอนเสน่ห์ลง กล่าวคือกระแสความคิดจะเป็นแบบผลักไสให้ออกห่าง หรือแบบไม่ประทับลงในความทรงจำ หรือแบบระคายเคือง เช่นต่อให้มีเสน่ห์ทางกายและเสน่ห์ทางวาจา แต่ถ้าความคิดฟุ้งซ่านมากๆอยู่เป็นนิจ ก็จะก่อคลื่นรบกวนคนใกล้ชิดให้ปั่นป่วนตาม อึดอัดที่จะต้องอยู่ใกล้ชิดนานๆ